มาแล้วจ้าแกงปูนา บ้านเฮาเอิ้นหยังเกาะ ละแว
แกงกระโป
สวยมากอืมละแวกระด้าม ภาษาท้องถิ่นเขมรท้องถิ่นเรียก ปูเรียกกระดาม อืมมันจะงามเลยเนาะมันจะลอยขึ้นบ่บาดนี้
อ๋อมันสุกถ้ามันสุกแล้วมันจะลอยขึ้นก่อนมามามันเดือดก่อนคล้ายๆ
อ๋อต้องให้มันเดือดก่อนใช่ไหม อ๋อ มันจะสวยแล้วเด้
ใกล้แล้วนะ
อืม จะยากอะไรเตาเราเตาฟูอยู่แล้ว แล้วครัวนอกดาวหมุนไปตามทิศทางที่เราอยากจะแกง
เดี๋ยว
<laughs> อยากแกงตรงไหนก็ไปตรงนั้นเผือกต้มไว้แล้ว ผักขะแยงก็ปลูกไว้เป็นถัง เออมันบ่ตายเนาะฝนมันตกเนาะ อยู่อยู่ในตลาดได้พี่น้องแต่ว่าปลูกผักขะแยง <laughs> ด้วยความอยากปลูก เธอใส่เลย อืม
เดือดมามันก็สุก
เออเออเอียงทางโน้นน่ะเออ เพื่อนก็ถนัดซ้าย <laughs> เออ โอ้มันก็จะคนอุลัวเลยเนาะ มันปูล้วนๆ ส่วนหนึ่งเราก็จะเหลือไว้ทำลาบนะเพื่อน รอเดือดแล้วก็ใส่ผัก อันนั้นใส่ผักติ้วไปแล้ว ใส่ผักติ้วไปแล้วเหลืออีกอย่างไง เหลือข้าวคั่ว แล้วผักขะแยง ก็เผือกต้มเข้าไป ก็เป็นอันเสร็จพิธี เอาบด
อย่าอย่าคนอย่าคน
บ่ล่างโคเล่แสดงบ่เสียดาย เสียดายมัน เสียดายมันปู
เดี๋ยวมันก็ไปจับ
อืมเขาจะให้มันเป็นก้อนไง คือใส่เข้าไปแล้วบอบอเดอร์บอให้ข้นวาซาน เพื่อนเทือนนี่เห็นไหม อืมตะแคงไว้อย่างงี้โอเค อืม สวยงามน่ากิน ตำปู ตำตัวปูมันเอาออกไว้แล้ว แคะมันไว้ต่างหากเอาไว้เฮ็ดลาบเนาะ มันปูหลายแห้งเนาะ เยอะมาก มาดามแกงปู ละแวกระปูละแวกระดาม เผือกก็ต้มไว้แล้ว โอ้ เผือกเปื่อยดีนะเธอ เออ อืม เนื้อเผือกเนื้อเผือก
ไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จเรียบร้อยเลย ตำรอบที่สองมันบ่เนี่ย นี่น้ำรอบแรกข้นมาก ใส่ผักขะแยงเนาะ
แต่แม่ใส่ข้าวคั่ว
ใส่ข้าวคั่ว
สมผักติ้วสมผักแต้ว
ต้มใส่ผักติ้วเก็บมาจากสวนแล้วนะคะ ผักติ้วก็ไม่ไหม้ต้นไม่ไหม้ ตัดไม่ไหม้คนงานตัด กำลังเกิด อันนี้ผักติ้วมาจากสวนสีเขียวยอดอ่อนๆสีแดงๆไปเอามาจากตลาดนะจ๊ะ ผักติ้ว แกงปูนะแกงแกงมันปูเนื้อปูเนาะมันปูด้วยเนาะ ใส่น้ำไปนิดนึงเนาะ
น้ำกล้องเอาเนื้อมัน
อืม เราไม่ต้องตำอีกบ่บีบเอาบ่
ที่จังหวะนี้คือสิพ่อเลย
ต้องเขย่าอีกมั้งเนื้อมันหลายนะ
เนื้อมันลายจริง
แล้วกระชอนนี่มันเอาบ่ได้หมดเด้
เฮ็ดจังไดแล้วก็ชอบมันเหี่ยวเหลือเว้ย
เสียดายฮะเอาตะแกรงบ่
อยากได้ติ
ตะแกรง
ห่างๆเลยนะ
ตะกร้าได้บ่
โอ้แต่กายมันสิบ่
ตา
กากมันลงบ่
ตะกร้าข้าวปุ้นได้บ่
โอ้มันห่างแห้งติเว้ย
บ่ ไหนดูเอามืออุ่มมาเบิ่งเบิ่ง เนื้อปูรอบที่สอง
ยังยังยังอยู่ใดนี่
อืมมันข้นมากเด้
เดี๋ยวตามอีกคนนึง
ตำปูนาจะละแวกระปู แกงปูใส่เผือก ปูนาจ้า ที่นี่เขาเรียกละแวกระปู ปูหน้าหลายแห้งเลยนี่ ลืมถ่ายรูป ลืมถ่ายวิดีโอ
แหล่เว้ย
ฮะ
กระปู แหล่รับกระปือ
น่ะเห็นบ่อันปูนาที่เรา แซะมาไว้แล้วขอบคุณนะเพื่อนจีม แคะมันปูไว้ให้เพื่อน อีกส่วนหนึ่งก็จะทำลาบ ตอนนี้เราเอามาใส่หมดเลยอันนั้นอันทำลาบมีแล้ว เออ เพื่อนก็แคะไว้ให้แบบโอ้โอ้ยจะไหม้ไหม อ่า แคะใส่ไปถุงๆไว้อืม
โอ้ย
ปูเยอะเลยแหละจากสิได้ซ้ำนี่ สัพเพปูตาย
ที่ได้หลายครับ
อืม
มีแต่ตอนนี้
อืม มันจะอุลุเนาะ อุลุอุลุ อุลุอุลุ อืมอันนี้ก็ใกล้จะเดือดแล้วค่ะ เนื้อปูเดี๋ยวเราใส่ มันปูเข้าไป
หวานให้จะได้พูดหลายแท้
อืมปูเขาสั่งมาให้เลย แล้วก็ ก็ก็นั่งแกะกันติเนาะ อืมเห็นไหม
โอ้ยน่ากินขนาดเลย
น่ากินสิคะมันปูล้วนๆเลย ใส่เผือกน้อยๆเพราะเราจะซดมันปู มันปูเนื้อปูโอ้จะแม่นเว้าดูเนาะ บ่เคยแกงดอกเพื่อนสาวมาแกงให้กิน อืม นะพอยังเธอใส่เลย อืม
เดือดมามันก็สุก
เออเออเอียงทางโน้นน่ะเออ เพื่อนก็ถนัดซ้าย <laughs> เออ โอ้มันก็จะคนอุลัวเลยเนาะ มันปูล้วนๆ ส่วนหนึ่งเราก็จะเหลือไว้ทำลาบนะเพื่อน รอเดือดแล้วก็ใส่ผัก อันนั้นใส่ผักติ้วไปแล้ว ใส่ผักติ้วไปแล้วเหลืออีกอย่างไง เหลือข้าวคั่ว แล้วผักขะแยง ก็เผือกต้มเข้าไป ก็เป็นอันเสร็จพิธี เอาบด
อย่าอย่าคนอย่าคน
บ่ล่างโคเล่แสดงบ่เสียดาย เสียดายมัน เสียดายมันปู
เดี๋ยวมันจะไปจับ
อืมเขาจะให้มันเป็นก้อนไง คือใส่เข้าไปแล้วบอบอเดอร์บอให้ข้นวาซาน เพื่อนเทือนนี่เห็นไหม อืมตะแคงไว้อย่างงี้โอเค อืม สวยงามน่ากินมาแล้วจ้าแกงปูนา บ้านเฮาเอิ้นหยังเกาะ ละแว
แกงกระโบ
สวยมากอืมละแวกระด้าม ภาษาท้องถิ่นเขมรท้องถิ่นเรียก ปูเรียกกระด้าม อืมมันจะงามเลยเนาะมันจะลอยขึ้นบ่บาดดิ
อ๋อมันสุกถ้ามันสุกแล้วมันจะลอยเป็นก้อนงามๆมันเดือดก่อนคล้ายๆ
อ๋อ ต้องให้มันเดือดก่อนใช่ไหม อ๋อ มันจะสวยแล้วดิ
ใกล้แล้วนะ
อืม จะยากอะไรเตาเราเตาฟูอยู่แล้ว แล้วครัวนอกดาวหมุนไปตามทิศทางที่เราอยากจะแกง
เดี๋ยว
<laughs> อยากแกงตรงไหนก็ไปตรงนั้นเผือกต้มไว้แล้ว ผักขะแยงกระปูไว้เป็นถัง เออมันบ่ตายเนาะฝนมันตกเนาะ อยู่อยู่ในตลาดได้พี่น้องแต่ว่าปลูกผักขะแยง <laughs> ด้วยความอยากปลูก มาแล้วจ้า ได้เวลาเดือดแล้วไฟแรงมากก็จะไม่สวยใช่ไหม ลาไฟหน่อยบ่หน่อย
เอาไว้ไข่เนี่ย
อืม ลดไฟลงเนาะ เนื้อปูก็จะจับกันเป็นก้อน เป็นตอนเป็นตอน อืมอืมอืม แกงปู บ้าคือมีความสุขเถอะวะ <laughs> โอ้ยร้อนจังเลย ครั้งแรก
เดี๋ยวมันเดือด
ที่เห็นพิธีการแกง ละแวกระดามใส่เผือก ละแวละแว ระวะระแวระวอระแว อือหือ อุ้ยขึ้นละเธอ เออ ฮะ ใส่ตัวไหน จ้าใส่อะไรต่อ มันจับกันเป็นก้อนละเด้ เธอเอาลูกโดดมาใส่อยู่บ่ แกะ อืม มาพิธีการ แกงกระดาม แกงปูนาคาเก อุ้ยกล้องห้อน
อ่อนไฟลง
ผ่อนไฟใช่ไหม อาโจ เอาบ่ดับไปเลยบ่ อืม
ใส่เลยเด้อ
อืม ใส่ข้าวคั่ว อืม อู้ใส่หลายไปนั่นบ่
อ่ะ
อ๋อ มันจะบ่ มันก็จะอืดขึ้นบ่
อ่ะ
อืมอืมอืมเชื่อเธอเพราะเธอแกงเก่ง บังคับให้เธอมาแกงโดยเฉพาะ แล้วก็ดุเธอด้วยนะ
ไม่รู้ร่อยไม่ร่อย
เดี๋ยวแม่ร้อย ที่ลอยๆ ติดกับมันปูคือข้าวคั่วข้าวคั่วก็บ่ต้องคนบ่เธอ อ๋อ เอาผงวิเศษมาใส่แน่ ใส่ใส่แล้วบ่ อ๋อ เพื่อนสาวแอบใส่ผงนัวไปแล้วล่ะค่ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเด้อพี่น้อง อืมในโชว์หน่อยสิ วายวาย แต่แซ่บแต่ซิมได้ละยัง
ได้แล้ว
เอ้า มันก็น้ำไหลอยู่ได้ล่ะ
เดี๋ยวเผือกลงไปมันก็แข็งแล้ว
อืมมันจะมี
ไม่ใช่เอาอันลาบนั่นบ่
หืม
เอาไปลาบบ่
อืมเดี๋ยวจะไปผสมกับอันนั้นเอาไปไปลาบ เดี๋ยวจะตักไว้ถุงหนึ่งตอนบ่ท่านใส่เผือก ก็จะไปผสมอืมตักขึ้นงามๆมึงดู
เอาสิเลย
ให้กล้องชมหน่อยค่ะ
คือบ่เตอวะ
อืม ก็เธอว่ามันจะอันนั้นไปอืม
ยันมันเตอ
เตอะเตอะคือบ่เตอะนี่เตอะก็คือ
เป็นก้อน
มันเป็นข้อเป็นก้อน
ว่าตั้งแต่
อ่ะ
ปูอ่อนแล้วจังได๋จะเมื่อยหลาย
<coughs> โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิเอาอัน
ให้ชิมใช่ไหม
เป็นฟอง
อืมเป็นฝ้า
เป็นฟอง
มาเป็นฟองซักไหมแกงไปก่อน อืม อันนี้มันบ่อืม อืมมันมันก็จะเข้มข้นเป็นก้อนอย่างสิเนาะเนื้อปูเนาะ เนื้อปูกับมันปูมันปูงามๆเนาะอืม อืมตะกินเถอะพี่น้อง โอเค เดี๋ยวเราค่อยทำพิธีการต่อเนาะ อ้าวต่อไปจะทำพิธีแกง
นี่จะทำผักไก่
ใส่เผือกจ้ะใส่เผือก
เอาใส่เลย
เออใส่เลยจ้า เอาลงตามกว่านั้นได้เท่ามันจะกระเด็น ใส่เผือกต้มเข้าไป โอ้ หรูหราหมาเห่า
โอ้ไปใส่ไว้แท้ใส่บันยำปง อืม อืม
มันไม่สวย
มันไม่ไม่ได้เด็ดเลย
มัน
โอ้
มันถ่ายรูปไม่สวย
กำลังร้อนกำลังร้อน
แกงปูนากำลังเสร็จจ้า ซื้อฝันเลย อุ้ย ข้นมาก ใส่อย่านั่งเหรอเด้อ ข้าวคั่วเพิ่มอีกบ่เท่า ฮะ พ่อเหอะมัน มันมันมันเคอะเคอะจังเลยดอก เสร็จแล้วจ้าใส่เผือกแล้วโอ้
เฮา
น่ากิน
บอกเฮาก็สิกินบ่ลงหรอกเฮาซีมฮะ
แบ่งไอ้นั่นไปถุงหนึ่งละใดเนี่ย แบ่งเก็บไว้ทำแกงอ่อม ไว้ทำแกงอ่อมยังไง โอ้พ่อไทยเผือกเข้าไปแล้วเป็นตะกินหลายเด้อ
มันสิแซ่บเผือก
อืมเนาะ เผือกก็จะหวานเนี่ยจะเผือกเปื่อยน้ำ
บอกมันหอมอยู่แล้ว
อืมเผือกหอม โอ้ยอ่อนซ้อนเดี๋ยวพี่น้อง เพื่อนสาวบังคับเพื่อนสาวตีหน้าตีหลังเขาก็เฮ็ดให้กินอยู่ดอกบ้า ตีไปตีมาเขาก็แกงให้คือเก่าแล้วเนาะ ไปไปไป ตักใส่ชาม อืมอย่าเพิ่งไปล้างเขา
ได้แล้ว
อืม จะล้างทำไม
คนแล้วเสร็จแล้ว เอาออกเลย ยังไม่ได้เกะกะ
โอ้ยขอคนแห้งๆหน่อยเด้อจุบ เพื่อนสาวบอกไม่ให้คนเออปูนาใส่เผือก จานนี้เออถ้วยนี้จะพิเศษหน่อยตรงที่ใส่ผักติ้วเยอะ แล้วมีลูกโดด เผือกไปตะแซบด้วยเท่า
ก็บ่ได้ใส่ส่ง
เออ โอ้อยากมากรอเธอมาข้ามปีเลยนะ แล้วยังมีปูดองอีกกระปุกเบอร์แช่เย็นไว้เลย แซ่บค่ะแซ่บ เนื้อปูล้วนๆ มันปูโอ้พอต้มแป๊บเดียวก็ดำเนาะ
โอ้ยตกไปเปียที่ใช่ไหม
เออตอนแรกหนามันคืองามๆ อืมละแวกระดามจบแล้วค่ะละแวกระดาม อืมงามคักงามแน่ โอ้ยขอช่วยชมนะ
อัน
ฮ้อน
กระปุกอ่อนเลยมันบอกบอกเป็นตอนมันบอกคือคือแถวเว้ย
ฉันบรูก็เธอเด้อ เก็บผักติ้วจ้าผักติ้วก็ปลูกเองกินเองนักเลงพอ ผักติ้วกำลังขึ้นงามนี่ เอาคือเหลือสองต้นวะ อ่ะ เอออันนี้ปล่อยมันยาวก่อน ตาตาเอาใบกล้วยมาใส่นะตา กินเลี้ยงหยังเออเขาอาจจะมีงานเลี้ยงแหละ ผักติ้ว ปลูกเองกินเองนักเลงพอตัว ฉีกมาน่ะตา ฉีกจากต้นมาเลย โอ้ยแดดฮ้อนหลายอยู่แต่หัวแต่สวนนี่ ดูสะก็ลกกระเฉดมันก็บ่งามแล้วบ่มีคนเก็บ บอนหวานจ้าบอนหวาน
อืมอืม
อืมหมดต้นพอดี
ก็กล้วยบิดา
ปลาบึกตัวใหญ่ปะ เออมันมันมีอยู่สามหรือสี่ตัวนี่แหละ ปลาบึกปลาบึก แดดร่มลมตกละค่ะ